สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตรจะไปใส่บาตรนะคะ วันนี้ พอดีพระผ่านมา ย่าหน่อยก็จะไปรอใส่บาตรนะคะ เอฟ ซี ก่อนนะคะ
ไปอยู่โรงเรียน
พา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศหน้าบ้านตอนเช้านะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วบอก บรรยากาศหน้าบ้านย่าหน่อยก็จะตอนเช้านะคะ นี่คือไอ้บรรยากาศ ไอ้ คนมาเช่าใหม่นะคะ มูลนิธิเพชรเกษม บรรยากาศตอนเช้านะคะ จะประมาณนี้ค่ะ บ้านเมดี ให้เขาเช่าแล้วก็ มีเพื่อน ก็จะมีเพื่อนมา กลางคืนก็ไม่เหงานะคะ กลางคืนก็ไม่เหงา หลังจากใส่บาตรแล้วชมบรรยากาศรอบบ้านแล้วก็มาเก็บกินหมากมอนนะคะหมากมอนจะหมดแล้ว แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ ตอนเช้าๆมาเก็บหมากมอนกินนะคะ เก็บหมากมอนกิน เป็นยานะคะ ย่าหน่อยก็จะมาเก็บ กินทุกวันนะคะ เก็บแล้วก็จะเป็นลูกแบบนี้ค่ะ เก็บหมากมอนกิน ค่ะ เพราะว่าเป็นยา แต่ย่าหน่อยก็จะเลือกกินเดี๋ยวจะมีหนอน กลัวจะมีหนอนนะคะ ตั้งไม่ค่อยอยู่ หวาน หวานดีมากเลย สุกเต็มต้นนะคะ แต่จะบางแล้วช่วงนี้เพราะว่ามันหมด มันวายหมดแล้ว เก็บหมากมอนกินแล้วก็ ชมสวน แต่เช้านะคะ ชมสวน ชมสวนแต่เช้าค่ะ ชมมะม่วง ชมหมากมอน นี่เอ่อเครือ พวงชมพูนะคะ กำลังแตกเครือขึ้น หลังคาแล้ว แต่ก่อนย่าหน่อยซื้อมามันอยู่ขนาดนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันแตกยอดขึ้นไป ถึงหลังคาแล้วนะคะ สวยไวโตไวอยู่ ขึ้นหลังคาแล้ว อีกหน่อยก็จะ ชมพูเต็มบ้านเลย มะม่วงก็ออกดอก เขียวเสวย ไอ้ไม่ใช่โชคอนันต์ ออกดอกแล้ว ชมสวนนะคะ ชมสวน ชมสวนสวยงาม ที่เก่านั่นแหละที่เก่าเวลาเดิมนะคะ เอฟ ซี ชมต้นอินทผลัมนะคะ ต้นใหญ่แล้ว ต้นอินทผลัม นี่ต้นหมากละกำนะคะ ต้นหมากละกำ พา เอฟ ซี มาดูต้นหมากละกำ ใหญ่แล้ว ดูที่ว่าจะเป็นลูกไหม แต่ว่ามันเป็น เป็นงวงออกมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะเกิด ให้หรือเปล่านี่ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเกิดลูกไหมคะ ย่าหน่อยก็ไม่เคยปลูกเนาะ ซื้อมากินเห็นว่ามันอร่อยก็เลยเอามาปลูก มันออกดอกแล้วนะคะ มันออกงวงออกมาเหมือนเครือ อ่า มะพร้าวประมาณนี้ค่ะ ต้นหมากละกำ ตอนที่เอาเมล็ดมากินนั่น อร่อยมากหวานนะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ ย่าหน่อยก็เลยเอามาปลูก ต้นหมากนะคะ นี่ต้นหมาก ใกล้จะเกิดลูกแล้ว พา เอฟ ซี มาดูอินทผลัม สวนหย่อมข้างบ้านนะคะ คลิปนี้ ย่าหน่อยก็พามาดู ต้น อินทผลัมแล้วก็ จบลงด้วย ไอ้ต้นหมาก แล้วก็อินทผลัม แล้วก็ไอ้ เอ่ออะไรนี่ เมื่อกี้นี้ก็ลืมชื่อซะ อินทผลัม ต้นหมาก แล้วก็ หมากละกำนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ย่าหน่อยก็ขอลงไลฟ์ด้วย วิว ธรรมชาติสวยๆนะคะ เอฟ ซี หลังจากใส่บาตรคลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจมาเก่ามาใหม่ก็ขอบคุณด้วยจ้า